สร้างนักสำรวจโดยบริษัทปตทาหจำกัดนาชนบริษัทบุญรอดบิวอรี่จำกัดกลุ่มบริษัทแหลมทองสหการพี่ดาดูสิคะคุณนาคนนี้จะพายเราไปจับปลาแต่ทำไมมีไม้เต็มเรือนเลยละคะก็คุณนาเขากำลังจะเอาไม้นี้ไปเผาถ่านไ่างจ้ะพี่ดาดูได้ย <c oughs> ังไงคะ ที่ศูนิรีนาศราชินีอำเภอปราณบุรีนอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของระบบยิเวศป่าชายเลนแล้ว,ลวก็ยังมีการจําลองวิถีชีวิตชุมชนริมน้ํากับความผูกพันกับป่าชายเลนอีกด้วยจ้ะหมายความว่าไม้พวกนี้ก็คือมาจากป่าชายเลนแล้วเขาตัดมาทําอะไรล่ะคะคําตอบอยู่กับคุณลุงทางด้านนู้นแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปหาคุณลุงกันเถอะข้างในอุโมงค์มีอะไรอยู่ล่ะคะนี่ไม่ใช่อุโมงค์ครับ แต่ว่าเป็นเตาเผาถ่านที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเผาถ่า,านไม้กงกลางแล้วต้นกองกลางหน้าตเาเป็นยังไงหรอคะต้นน้ำยังจําต้นไม้ที่ดูเหมือนมีขาตรงริมทางเดินในป่าชายเลนได้หรือเปล่าล่ะนั่นแหละต้นกงกลางต้นกงกลางเป็นไม้ไม่ผลัดใบเปลือกต้นเรียบสีเทาดําใบรีฝักเป็นแท่งยาวสีน้ําตาลจะงอกตั้งแต่อยู่บนต้นเลยเพื่อให้ต้อนอ่อนเนี่ยสามารถตั้งตัวได้เร็วเมื่อตกลงสู่พื้นดิน และมีรากคำยันคลายสุ่มยื่นออกมาจากลำต้นการที่ต้นโกงกางมีลักษณะพิเศษเช่นนี้เนี่ยนอกจากจะว่าจะมีประโยชน์สำหรับตัวต้นมันแล้วมันยังมีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยทั้งช่วยชะลอความเร็วของลมและก็กระแสน้ำป้องกันการกัดเซาะทำให้เกิดตะกรดดินเป็นที่อยู่อาศัยและผสมพันธุ์ของสัตว์น้ำและยังให้เราได้นำต้นมาใช้เผาถ่านก็ได้ ทำเสาเข็มก็ได้ทำเฟอร์นิเจอร์ก็ได้รวมทั้งเป็นยาสวนผายได้อีกด้วยโอ้โหประโยชน์เยอะจังเลยนะคะจากต้นไม้กลายเป็นถานได้ยังไงคะไม้กองกลางเนี่ยจะถูกตัดออกเป็นท่อนๆที่ได้ขนาดจากนั้นเนี่ยก็จะเรียงเข้าไปใช้ดินปิดหน้าเตาเพื่อควบคุมปริมาณของออกซิเจนไม่ให้มากเกินไปไม่อย่างนั้นเนี่ยไฟจะลุกแล้วสูงไฟทิ้งไว้จนกระทั่งไม้สุกทิ้งไว้จนเตาเย็นจึงเปิดเตา ก็จะได้ถ่านไม้ออกมาจ้ะทำไมเราต้องเผาไม้ให้กลายเป็นถ่านก่อนแล้วค่อยเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงทำไมเราไม่เอาไม้ไปเป็นเชื้อเพลิงเลยล่ะคะก็การเผาถ่านเนี่ยมันเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวบ้านเลยเพราะว่าเป็นการอบไม้เอาความชื้นออกไปจากไม้ก่อนที่จะเอามาเผาใช้งานก็เลยทำให้ได้ถ่านไม้ที่ติดไฟได้นานแล้วก็ให้พลังงานสูงกว่าไม้ฟืนถึงสองเท่าแล้วก็ยังเป็นการป้องกันมดป้องกัน ปลูกมแมลงต่างๆด้วยล่ะแล้วถ้าเราใช้ถ่านไม้กันมากๆจะทําให้ป่าชายเลนลดลงไหมคะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาไม่ลักลอบตัดไม้ในป่ามาเผาเป็นถ่านกันแล้วละจ้ะเขาก็ได้ปลูกป่ากงกลางในที่ดินของตนเองเมื่อไม้ได้ขนาดก็ตัดไปใช้แล้วก็ปลูกทดแทนใหม่หมุนเวียนกันไปดีจังค่ะจะได้มีป่ากงกลางไว้ให้หอยปูปลาได้อยู่กันต่อไปแล้วอีกอย่างคุณแม่ก็ชอบใช้แก๊สทำอาหารแทนถ่านด้วยค่ะโอ้เยี่ยมเลย ร่วมสนับสนุนของรางวัลโดยสกอล่าสื่อการศึกษาเสริมสร้างพัฒนาการและความคิดร่วมสร้างนักสำรวจโดยบริษัทปตาทาจำกัดมหาชนบริษัทบุญรอดบิวอรี่จำกัดกลุ่มบริษัทแหลมทองสหาการ